เรียนท่านสิริปกรณ์เชี่ยวสมุทรท่านรอง ผู้ว่าการด้านการสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับในฐานะตัวแทนหน่วยงานภาครัฐที่จะขับเคลื่อนไปด้วยกันนะครับ พี่ตั้มคุณจารึกกันจารึกท่านประธานบริหารบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชนคุณศศิกร ท่านประธาน กรรมการบริหารนะครับทางคุณสุรเชษฐ์ ได้ประธานกรรมการบริหารบริษัท M Pictures นะครับท่านผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมท่านผู้ช่วยปลัดกระทรวงนะครับท่านผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบาย ทางท่านผู้กำกับ นักแสดงนะครับท่านผู้ที่เข้าร่วมในการแถลงข่าว Sharing the Spirit of Thailand นะครับหรือว่าการประกาศในเรื่องของ Soft Power ให้กับไทยและให้โลกรู้ในวันนี้นะครับผมในนามของตัวแทนภาครัฐนะครับเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่อยากจะสื่อสารกับท่านสื่อมวลชนและทุกๆท่านในวันนี้ว่าในเรื่องของอุตสาหกรรม Soft Power ของไทยนั้นเราได้มีการผลักดันสนับสนุนและส่งเสริมกันมาเป็นระยะเวลาระดับหนึ่งเลยนะครับเป็นหลักสิบปีซึ่งในอดีตที่ผ่านมาก็ต้องขอแสดงความชื่นชมกับภาคเอกชน ทางศิลปินผู้กำกับและผู้คนในอุตสาหกรรมนะครับว่าด้วยความ โดดเด่นและความเป็นเลิศของคนในอุตสาหกรรมของคนไทยเรานะครับก็ทำให้ เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของไทยโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของภาพยนตร์นั้นเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกมานานแล้วนะครับแต่ในช่วงหลังอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์นั้นเราจะมีสาขาแยกย่อยจริงๆเศรษฐกิจสร้างสรรค์เรามีตั้งสิบประมาณสิบเก้าสาขานะครับแต่อย่างที่ท่านศิริปกรณ์ได้เรียนนะครับว่าเราทำเป็นยุทธศาสตร์เจาะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ออกมาเป็นห้าด้านที่เราได้คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งด้านภาพยนตร์เรามีความโดดเด่นแล้วก็เรื่องของ ตัวเลขนะครับที่เราสร้างรายได้ให้กับประเทศผ่านในเรื่องของอุตสาหกรรมนี้เนี่ยทั้ง inbound และ outbound เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับยิ่งตอนนี้แตกแขนงลงไปถึงเรื่องของเกมซอฟต์แวร์แอนิเมชันนะครับก็แล้วก็เรื่องของระบบบอกรับต้องเรียกว่าเป็นระบบโทรทัศน์ระบบสตรีมมิ่งนะครับเรื่องของซีรีส์ละครต่างๆก็ทำให้มูลค่าของซอฟต์พาวเวอร์ทางด้าน อุตสาหกรรมคอนเทนต์เนี่ยนะครับมีจำนวนเรียกว่าหลักแสนล้านนะครับแม้กระทั่งสถานการณ์โควิดยังไม่กระทบเท่าใดนักนะครับเนื่องจากว่าในเรื่องของ pre and post production นั้นยังสามารถดำเนินการได้แล้วก็ในเรื่องของอุตสาหกรรมด้านนี้นะครับก็ยังคงมีการเคลื่อนไหวกันอยู่ตลอดนะครับแม้ว่าช่วงโควิดจะประพบอุปสรรคกันอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ดีเราก็จะผ่านพ้นไปด้วยกันได้ด้วยดีนะครับดังนั้นเมื่อผมได้ทราบถึงโครงการนี้จากทางกันตนากรุ๊ปและทาง M Pictures นะครับก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ภาคเอกชนเรามีความพร้อมเรามีการที่จะ นำอุตสาหกรรม Soft Power ของไทยโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการเจาะในแต่ละภูมิภาคทั้งห้าภาคผลิตเป็นภาพยนตร์ห้าเรื่องนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่จะมีเนื้อหา ที่เจาะลึกลงไปในอัตลักษณ์ของแต่ละภาคแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีว่าในตลาด ของภาพยนตร์ในปัจจุบันนะครับเรื่องของการทำเกี่ยวกับเรื่องของตัวเนื้อเรื่องก็ดีเรื่องของบทแม้กระทั่งเรื่องของ location สถานที่ที่เราได้ไปถ่ายทำนั้นก็ มี เรื่องของการ พัฒนาต่างๆนะครับปรับปรุงให้ตอบโจทย์ของตลาดในปัจจุบันนะครับแต่ในส่วนของตลาดดั้งเดิมหรือเวทีโลกเวทีหลักดั้งเดิมนั้นเราก็ยังคงยืนอยู่บนเวทีนี้ได้อย่างสง่างามนะครับก็คือสัปดาห์นี้นะครับในช่วงปลายสัปดาห์จนไปถึงสัปดาห์หน้าก็จะเป็นเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์นะครับซึ่งในส่วนนี้ภาครัฐได้แก่ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงวัฒนธรรมเราร่วมกันนะครับกับภาคเอกชนได้ ไปจัดแสดง ในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์นะครับควบคู่กันที่เราดำเนินการในเวทีโลกส่วนในเรื่องของตลาดภาพยนตร์เรานะครับก็ต้องขอแสดงความขอบคุณและขอแสดงความชื่นชมกับทางกันตนากรุ๊ปและ M Pictures แล้วก็ท่านผู้กำกับนักแสดงทีมงานทุกท่านนะครับที่ได้ทำโครงการ Sharing the Spirit of Thailand ในครั้งนี้นะครับก็จะเห็นได้จากเรื่องของการใช้ อัตลักษณ์มาเป็น จุดขายนะครับส่วนในเรื่องของรายละเอียดนั้น ก็คงจะเป็นท่านผู้กำกับและนักแสดงจะได้ แถลงข่าวให้ท่านผู้สื่อมวลชนได้รับทราบนะครับผมก็ได้ทราบว่าทั้งห้าจังหวัดที่เป็นสถานที่ในการถ่ายทำนั้นก็ครบถ้วนไปด้วยของเรื่องของเนื้อหาเรื่องของ ในเรื่องของการที่เป็นตัวแทนของแต่ละภูมิภาคนะครับที่สำคัญคือเนื้อเรื่องนะครับเราก็จะมาชมกันในเร็วๆวันนี้นะครับหลังจากที่แถลงข่าวนะครับแล้วก็ออกกองถ่ายทำจนเสร็จสิ้น production ทุกอย่างแล้วก็นำมาฉายในโรงภาพยนตร์นะครับ ผมในนามของภาครัฐเรามีความยินดีที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้กับผู้สร้างนะครับทางบริษัทแล้วก็ทางผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะครับได้ดำเนินธุรกิจต่อไปได้ อย่างต้องเรียกว่ามีการ เติบโตขึ้นนะครับมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เราค่อนข้างจะประสบอุปสรรคในช่วงของโควิดที่ผ่านมานะครับในเรื่องของ physical อย่างที่บอกว่าเราไม่สามารถที่จะ มารวมกันได้นะครับตอนนี้สถานการณ์ วัคซีนต่างๆก็ดีขึ้นแล้วนะครับเรื่องของข้อจำกัดการนั่งชมภาพยนตร์ที่มีข้อจำกัดต่างๆก็ผ่อนคลายไปหมดแล้วนะครับฉะนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนก็จะเข้ามาชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์เพราะผมคิดว่าอรรถรสในเรื่องของสุนทรียภาพด้านการชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์นั้นมันมากกว่าการชม home theater แน่นอนนะครับฉะนั้นเราจะเห็นว่าหนัง box office ต่างๆที่เข้ามาในช่วงคลายโควิดเนี่ยก็จะมีรายได้เข้ามามากนะครับโดยเฉพาะยิ่งใน ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นสัปดาห์ในในช่วงของ โรงเรียนหรือมหาลัยก็เพิ่งกำลังจะเปิดนะครับแล้วก็ครอบครัว ก็ก็จะมีกิจกรรมในครอบครัวกันนะครับฉะนั้นหนึ่งในกิจกรรมก็คือการมาชมภาพยนตร์กันนะครับก็เป็นทิศทางและเป็นแนวโน้มที่จะเห็นว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์นั้นเราจะกลับมาเติบโต เข้ามาได้นะครับแล้วก็หวังจะเติบโตให้มากขึ้นด้วยด้วยมากยิ่งขึ้นนะครับก็ย้ำอีกนิดเดียวครับในเรื่องของ Soft Power นั้นรัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอย่างมากโดยเฉพาะยิ่งตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับท่านได้เน้นย้ำมาโดยตลอดว่าเรื่องนี้เราจะสนับสนุน ศิลปินของเราผู้คนในอุตสาหกรรมของเรานะครับต่อยอดต่อไปนะครับแล้วก็ในหลายส่วนเราจะใช้ปัจจัยที่เรามีนะครับในเรื่องของการทำโครงการการต่อยอดการสนับสนุนการให้ทุนการสร้างองค์ความรู้นะครับต่อไปเพื่อที่จะให้อุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ของเรานั้นเติบโต ขึ้นไปได้มากยิ่งขึ้นนะครับเราเห็นตัวอย่างมาแล้วจากศิลปินของเราที่ไปสร้างบทบาทแล้วก็เป็นผู้ที่มีอิทธิพลทำให้เกิดรายได้มากขึ้นเราเห็นหลายกรณี ของทั้ง item ของอาหารเรื่องของเสื้อผ้าแต่งกายแม้กระทั่งในเรื่องของ การ เรียกว่าการเดินตามรอยนะครับตามรอยหนังตามรอยภาพยนตร์แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางกันตนากรุ๊ปนะครับทาง M Pictures ครับท่านผู้กำกับนักแสดงนะครับที่จะได้จัดสร้างภาพยนตร์ห้าเรื่องห้าภูมิภาคขึ้นนะครับทั้งขึ้นเหนือไป นะครับขึ้นไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาอยู่ที่ภาคกลางที่อุทัยธานีไปชายทะเลอย่างชลบุรีแล้วก็ลงไปที่ภูเก็ตในภาคใต้นะครับก็ครบถ้วนทั้งห้าภูมิภาคนะครับก็ขอให้โครงการนี้ได้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ขอเรียนยืนยันว่าอันนี้เป็นเพียงหนึ่งโครงการเท่านั้นนะครับที่ รัฐบาลเราได้รับทราบแล้วก็ยินดีที่จะสนับสนุนนะครับรวมถึงหลายๆโครงการเราก็จะสนับสนุนต่อยอดจากภาคเอกชนต่อเนื่องไปด้วยนะครับว่าตอนนี้เรามีปัจจัยหลายๆอย่างของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายโดยตรงจากผู้นำของเรานะครับท่านนายกรัฐมนตรีเองคณะกรรมการเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ทาง หน่วยงานด้านอุตสาหกรรมนี้ครบวงจรครับทั้งททท.เข้ามาช่วยเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะครับทางการต่างประเทศทางการพาณิชย์แม้กระทั่งวัฒนธรรมเราก็มีการสนับสนุนอย่างครบวงจรต่อไปครับทั้งนี้ทั้งนั้นจะขาดไม่ได้เลยก็คือท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมภาพยนตร์ที่จะเป็นกำลังหลักในการสนับสนุนให้โครงการนี้ได้ประสบความสำเร็จ ตามที่เราตั้งใจไว้ทุกๆประการต่อไปครับขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งไว้ทุกๆประการนะครับแสดงความยินดีล่วงหน้าครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านอิทธิพลคุณปลื้มเป็นอย่างสูงให้ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีนะคะ